สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ขยายแขนเสื้อตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อแขนยาวลูกค้าต้องการ ให้ขยายแขนออก แต่ว่ามันไม่มีผ้าขยายนะคะ เราก็เลยแนะลูกค้าไปว่าให้ตัดความยาวแขนเป็นแขนสั้นนะคะ แล้วก็ขยายออกให้ได้ต้นแขนลูกค้านะคะ เราจะกำหนดความยาวที่เราจะใช้นะคะจากนั้นก็ทำการตัดได้เลย อันนี้คือตัวเสื้อไม่ขยายนะคะ ขยายแค่แขน ตัดแต่งหัวแขน ลำแขนให้ผ้าพอดีกันนะคะ เพราะว่าผ้าพวกนี้เขาจะไม่ค่อยพอดีกัน จากนั้นนะคะ เอาผ้าแขนส่วนที่เราตัดออก มาทำการ วัด ว่าเราจะขยายออกเท่าไหร่ อันนี้ก็ขยายมากน้อยก็อยู่ที่ต้นแขนลูกค้านะคะ โดยปกติทั่วไปอ่ะ ถ้าคน หุ่นประมาณไซส์ L อ่ะ ปลายแขนเสื้อนะจะอยู่ประมาณ เจ็ดนิ้วเนี่ยก็ยังได้นะคะ หกนิ้วครึ่ง เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วนิดๆประมาณนี้นะคะ อันนี้คือวัดแบบครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ตรงวงแขนเราจะยังไม่ไปสนใจเขานะคะ เพราะว่าเราจะสนใจที่ ปลายแขนเสื้อก่อน พอเราได้ผ้าที่เราจะต่อแล้วนะคะ เราก็เอามาเย็บต่อ ย้ำนะคะว่าความความกว้างแขนเนี่ย ตามแขนลูกค้านะคะ บางคนก็แขนใหญ่ บางคนก็แขนเล็กนะคะ โดยปกติแล้วปลายแขนเสื้อเนี่ย ไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็ก เล็กๆเลยอ่ะ ปลายแขนที่สำเร็จแล้วจะอยู่ประมาณ หกนิ้วนะคะ หกนิ้วหนึ่งสี่ หกนิ้วครึ่ง หกนิ้วครึ่งนี่กำลังใส่สบายนะคะ เอาแขนมาวัดกันนะคะ แล้วก็ตัดเจียนผ้าส่วนเกินทิ้ง ถ้าเป็นคนไซส์ เอ็กซ์ แอล อ่ะ ปลายแขนจะอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดนิ้วหนึ่งสี่ เจ็ดนิ้วครึ่งนี่คือใหญ่มากแล้วนะคะ วัดความยาวแขนที่พอดีนะคะ แล้วก็ตัดเจียน แต่ถ้าคนต้นแขนใหญ่มากๆอ่ะ ปลายแขนเสื้อจะอยู่ประมาณแปดนิ้วแปดนิ้วครึ่งเลยนะคะ โค้งแขนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้น เราก็จะมาพับปลายแขนกัน ไอ้สีแดงๆที่เรากั้นนะมันคือเทปกาวนะคะ เทปกาวที่มันเป็นม้วนมีขายตาม ร้านขายเครื่องเขียน ตามห้างก็มีนะคะ ตามตลาดนัดก็มี มันเป็นม้วนแล้วเราก็เอาคัตเตอร์ตัดให้มันเป็นเส้นนะคะ ราคางานแก้แขนนี้ ก็อยู่ที่ความยากง่ายในการทำนะคะ มันก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่ หกสิบบาท แปดสิบบาท หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกัน เราวัดสอบ หัวแขนเสื้อนะคะ จากนั้นเราจะมาตัดเจียน วงแขนเสื้อใหม่นะคะ เราจะต้องตัดเจียนวงแขนเสื้อลงให้มันเข้ากับ หัวแขนที่เราเสริมผ้านะคะ การตัดเจียนตรงนี้ต้องระวังมากๆ เพราะว่า ถ้าพลาดนี่คือ มันจะเข้ากันไม่ได้นะคะ พอเราตัดเจียนได้เรียบร้อยนะคะ วัดสอบดูก็เอาอีกข้างหนึ่งมา วางทาบกัน แล้วก็ตัดเจียนให้มันเท่ากัน ถ้าเราเผลอไปเจียนวงแขนเสื้อใหญ่เกินไปอ่ะ อันนั้นคือเรื่องใหญ่เลยนะคะ เราก็ต้องไปหาผ้ามาต่อแขนใหม่อีก ต้องระวังอย่าให้มันใหญ่ จากนั้นก็ทำการเข้าแขนกัน การเข้าแขนจะเข้าเป็นแขนวงกลมแบบนี้นะคะ การเข้าแขนมันจะมีสองแบบใช่ไหมคะ แบบ เข้าแขนค่อยเย็บข้าง หรือเราจะเย็บข้างเย็บแขนก่อนค่อยเข้าแขนนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เข้าเหมือนกัน อันนี้คืองานนี้มันง่ายตรงที่ลูกค้าเขายอมตัดความยาวนะคะ แต่ถ้าเกิดเจอลูกค้าที่เขาไม่ตัดความยาวนี่คือเรื่องใหญ่ เราจะหาผ้ามาต่อขยายให้เขาได้ยากนะคะ เวลาจะขยายงานใช้ผ้าในตัวงานจะโอเคที่สุดนะคะ ออกมาเสร็จเรียบร้อยงานขยาย แขนเสื้อ อันนี้มองแทบไม่เห็นเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้าลาย สีเดียวกันเด้นะคะ เสร็จเรียบร้อย ดูที่ปลายแขนนะคะ ต้องเท่ากัน แขนเสื้อต้องเท่ากัน โอเค เรียบร้อย ออกมาสวยงาม